สวัสดีครับแฟนคลับช่องอเมเจอร์ ชาแนล สวัสดีแฟนคลับสุขุสุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและพี่น้องทั่วโลกนะครับ วันนี้เรามารีวิวตู้ลำโพงเสียงกลางพร้อมจัดส่งครับพอดีลูกค้าเพิ่นสิเดินทางมารับสองใบเป็นพระคุณเจ้านะครับ แต่ว่าอยู่วัดใดก็ ไอ้ทางสร้างบ่รู้นะครับแต่ว่าก็ เอาออกมาลองเสียง ทดสอบเสียงล้อก่อนนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเดินทางมา ได้เนาะแฟนครับ โรคภัยไข้เจ็บเฮาก็มาระวังตัวกันดีๆนะครับ ช่วงนี้สร้างก็บ่ค่อยได้ออกเอาคลิปลงปานใดเพราะว่า ก็ไปออกงานครับ ไปรับงาน รับงานมาแล้วก็เลย หันหน้าเข้าสู่ โรงงานครับบัดนี้ ทำตู้ลำโพง ต้อนรับก่อนสงกรานต์นี่ครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับตู้เสียงกลางตู้เบสดอกลำโพง เน็ตเวิร์ก เบอร์เฮียโดยตรงก็ได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า สี่ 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 เก้า หรือจะเป็นเบอร์สร้างนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สี่ เจ็ดนะครับ พร้อมให้คำปรึกษาเรื่องใดที่ว่าสร้างรู้สร้างก็สิบอกนะครับ เรื่องใดสร้างบ่รู้ก็ ก็สิให้ไปสอบถามทางเฮียเพิ่นนะครับเพราะสร้างก็บ่มีความรู้ปานใดทางทางด้าน ระบบเสียงนะครับ มื้อนี้สร้างก็เอารถ รถแห่น้อยนะครับมา มาสิว่าสิมาเฮ็ดสีใหม่ครับเพราะว่าเครื่องมืออยู่บ้านก็บ่มีปั๊มลมใหญ่นะครับก็สิอาศัยเฮียเพิ่นนะครับ อาศัยบารมีเพิ่นซื้อสีมาก็อาศัยพักเที่ยง มาเสียสีใหม่ครับจากสีชมพูเป็นสีน้ำเงินนะครับ เราไปเบิ่งรถแห่ทั้งผุนครับอันนี้ก็คือเตรียมพร้อมแล้วรอพระครูเพิ่นเดินทางมารับนะครับ เพิ่นเดินทางมาท่านในหอด ส่วนท่านนี้ครับเป็นรถแห่นะครับ ที่สร้างมาสิเอามาเฮ็ดสีใหม่นะครับเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินขาวนะครับเพราะว่าสีชมพูมันมันจางแล้วนะครับ พอดีปรึกษากันกับแม่บ้านเพิ่นก็ กับลูกชายก็อยากได้ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ส่วนระบบ ก็เป็นตู้เมเจอร์ ข้างหน้าสองใบครับนี่ ตู้กับตู้เก่าแล้วก็พูดแล้วล่ะครับ สองใบ ข้างหน้าเนี่ยกระจกเขาออกครับโล่งเลยเพราะว่ามันบังเสียงนะครับ ตู้เบสข้างหน้าเนี่ยใส่เป็นอเมเจอร์สามใบนะครับเป็นเจบิน ห้าใบนะครับใส่แปดใบ ส่วนด้านหลังก็สิเป็นเจบินสามใบ กับเสียงกลางใบหนึ่งนะครับ เครื่องปั่นไฟสร้างก็ใส่เป็น ไอ้ ไดสิบกิโลนะครับแต่ว่าเครื่องปั่นมันสิบเอ็ดแรงนะครับนี่ ที่สร้างใส่อยู่ ก็หกเนี่ยนะครับรถแห่ยังว่าท่านได้เรียบร้อยดี นี่เป็นตัวไม่เจอนะครับอยู่ข้างล่าง มืดเนี่ยนะครับมันทรงอย่างมืดครับมันเป็นห้อง นี่ครับ ก็ว่าสีเฮ็ดเป็นสีสีน้ำเงินนะครับ แนะนำได้นะครับแต่ว่าสร้างก็ว่าจะเฮ็ดสีน้ำเงินนะครับ แฟนครับ แนะนำเข้ามาได้นะครับ สีเป็นคาดในแบบเก่านะครับเป็น น้ำเงินน้ำเงินขาวแต่ว่าเอาคาดขาวนี่เอาไว้คือเก่านะครับสีสีชมพูนี่สิเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่าสีมันจางแล้ว ปรับปรุงใหม่นะครับด้านหลังนี่ก็อยากได้ดากบัดด้วยครับตูดบัดโอ้ดาก โอ้ภาษาลาวครับเนาะดากบัด นี่ครับ ก็สิเฮ็ดเองนะครับ ซื้อเหล็กมาเฮ็ด ใส่ไฟถ่าย อันนี้มาจอดอยู่โรงงานเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้สร้างกับบ่รับงานนะครับสิรับงาน ไอ้ สงกรานต์เลยนะครับเพราะว่าต้องเฮ็ดตู้สต็อกตู้ไว้นะครับ ตู้มัน บ่ทันได้มีขายนะครับ ก็เลยสิเฮ็ดสต็อกตู้ไว้ ฝากแฟนครับสุขุสุขคนนะครับเด้อ เข้ามาชมคลิปต่างๆของสร้างสร้างก็บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว นี่แหละครับ ที่สร้างเอาลงให้เบิ่งคลิปก่อนนะครับ ไปดึกเอาเหล้าเขาเจ้า แตกเลยครับ เบสข้างหน้าแปดใบข้างหลังสามใบนะครับมันก็ โอเคอยู่ครับ เราเขาเจ้าหัวเลย เฮียไปหอด เราแตกเลย สะเทือนดีอยู่ครับ ดอกมอนสเตอร์นี่ครับดอกแดงถือว่าถือว่าผ่านนะครับ มันได้ได้ลูกหนักๆนะครับ ลูกหนักลูกกระแทกนี่โอเคเลยครับลูกใหญ่ๆ ต่อกันแล้วแต่ผู้มักนะครับ เพราะว่าตู้แต่ละสูตรมันก็บ่คือกัน แล้วก็ถ้าว่าเฮาเฮาดอกรุ่นนี้ไปใส่นี่ก็ มันก็สิออก สไตล์ออกมาสไตล์คนละรูปแบบ ก็มีคือกันนะครับเพราะว่าแต่ละตู้แต่ละรุ่นนี่มันบ่คือกันระบบแต่ว่าดอกลำโพงเฮาเอาไปใส่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ตามที่สร้างเอาใส่นี่ก็ใส่เจบินกับตู้เอาใส่อเมเจอร์นะครับ แปดใบข้างหน้าแปดใบ ถือว่าผ่านเลยครับ ดึงเอาเขาเจ้าเราเขาเจ้าแตกเลยทั้งกัน ไปอีกงานหนึ่งต่อเนื่องกันไปกับงานศพกับหลังจากที่ส่งสการเราเปิดเอามาเปิดเพลง โกบ ล้างน้ำครับล้างน้ำหลุดเลย โอ้ไปมากในเฮียนกับเจ้าครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ถือว่าผ่านอยู่ เพราะว่า มันเป็นยังไงบ้างครับบางที่สร้าง ไปเปิดเครื่องเสียงบางที่เหล้าแตกนี่ บ้านตรงข้ามกันก็สร้างไว้ออกงานงวดก่อนเกิด โอ่งน้ำแตกครับ พอดีว่าได้ถ่ายคลิปไว้ให้เบิ่งเป็นหลักฐานนะครับเสียดายอยู่ โอ่งน้ำแตกมันต้องใส่มันสะเทือนน้ำน้ำสะเทือนครับ โอ่งน้ำแตกเลย โอ่งใหญ่ มาที่นี่ มางานนี่ก็ เหล้าแตกอีกแล้วโอ้ย โอ่งแตกนั่น เพิ่นก็บ่ให้รับผิดชอบแล้วครับมันก็เพิ่นว่าเป็นเรื่องของเรื่องธรรมชาติเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ ครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับดอกมอนสเตอร์นี่ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเข้ามา สั่งจองกันได้นะครับเบอร์สั่งก็ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สี่ เจ็ด ส่วนเบอร์เฮียก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า สี่ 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 เก้านะครับโทรมาสนใจอีหยังก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ นี่สร้างก็สิเดี๋ยวก็สิรีวิวให้เบิ่งเรื่อยๆครับสิเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีน้ำเงินนะครับรถเฮีย ทีมงาน ทักมิวสิกนะครับ ตั้งชื่อ ทีมงานนี่ตั้งง่ายๆเลยครับ ลูกชายก็ชื่อทัก ลูกของลูกชายน่ะเป็นหลานสร้างนี่ก็ชื่อมิวสิกนะครับเป็นทักมิวสิกเลยในตัวเลยครับ สุดยอดเลย ฝากเข้ามาติดตามครับสร้างก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นตู้ลำโพงที่พ่นสีไว้นะครับ พร้อมที่จะใส่เหล็ก ใส่เหล็กใส่ดอก ตู้เบสกับท่านในเลี้ยวอยู่ครับ ตู้เบสเนี่ย สี่สิบใบครับ รถนี่เอาสี่สิบใบก่อน ก็ สิว่าสร้างตัวนะครับถ่ายเบิ่งในหลายคลิปมันก็ บ่ทันได้มีความชัดเจนนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นรู้สึกว่าจะไปลงงานเวทีแต่ว่าจะอยู่แถวภาคกลางก็จังได๋นี่นะครับ เพิ่นเอา เอาสิบล้อมาเฮ็ดเป็นเวทีแล้วก็ตู้ลำโพงนี่เพิ่นก็สิลงข้างละยี่สิบ เบสข้างละยี่สิบกลางแหลมข้างละแปดใบนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดรถเวทีอยู่นะครับ พอดีก็สิทันกันครับ สร้างก็สิพ่นสีเริ่มพ่นสีมืออื่นครับตู้เบส เอาฝากติดตามนะครับเด้อฝากมาติดตามเข้ามา ชมคลิปของสร้างขอบพระคุณหลายๆแฟนคลับสุขุสุคน เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม